พาคุณผู้ชมมาที่อินชอนเกาหลีใต้นะครับ มาเกาะติดผลการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม ซึ่งวันนี้ทีมชาติไทยสามารถประเดิมเหรียญได้แล้วครับ โดยทรทันสัจเดชและรัตติการกุลน้อยเป็น 2 นักกีฬาที่คว้าเหรียญได้ 2 คนแรกครับ เริ่มต้นจากรัตติการกุลน้อยนะครับ หรือว่าน้องปุ๊กลุกที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันเอเชียนเกมยกน้ำหนักรุ่น 58 กิโลกรัมหญิงได้สำเร็จ หลังจากที่ทำน้ำหนักรวมได้ 222 กิโลกรัม ท่า snatch ยกได้ 98 ส่วน Clean and Jerk ยกได้ 124 กิโลกรัม ส่วนเหรียญทองตกเป็นของรีจองอานนักยกลูกเหล็กจากเกาหลีเหนือที่ทำน้ำหนักรวมได้ 236 กิโลกรัม ส่วนหวังซ่วย ตัวเต็งจ๋าจากจีนพลาดท่าทำได้แค่เหรียญเงินเท่านั้น โดยทำน้ำหนักรวมได้ 235 กิโลกรัม เหรียญที่ 2 ของไทยมาจากทรทันสัจเดชนะครับที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงจากยูโดได้สำเร็จ โดยช่วงเช้าวันนี้ทีมยูโดเหลือคนไทยที่ยังอยู่ในการแข่งขันเป็นคนสุดท้ายเท่านั้น แล้วก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โดยทรทันสัจเดชจอมทุ่มในรุ่นเกิน 78 กิโลกรัมหญิง ดีกรีเหรียญทองแดงชิงแชมป์เอเชีย 2013 และทำให้ทรทันสามารถเป็นนักกีฬาคนที่ 2 ของทีมชาติไทยที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลในเอเชียนเกมครั้งนี้ครับ สำหรับวันพรุ่งนี้กีฬาที่น่าติดตามคือวอลเลย์บอลครับ โดยทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ขวัญใจชาวไทยจะลงแข่งขันในนัดที่ 2 พบกับทีมเจ้าภาพเกาหลีใต้นะครับ โดยจะลงสนามในเวลา 17:30 น.คุณผู้ชมสามารถเกาะติดผลการแข่งขันได้จาก Nation TV แห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับ จุดที่ผมมายืนรายงานอยู่ตอนนี้อยู่ที่ย่านแบกุลในเมืองอินชอนนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วต้องบอกว่าเป็นย่านที่พักที่อยู่อาศัยครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้จากร้านอาหารแถวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายร้านเกือบจะทุกร้านก็จะเปิดโทรทัศน์เพื่อเกาะติดผลการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มีพิธีเปิดและทีมชาติเกาหลีใต้ สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้หลายเหรียญ ความนิยมก็เริ่มมีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ แล้วถ้าใครเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วอยากทดลองมาใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีใต้ แบบที่คนเกาหลีนั้นอาศัยอยู่จริง ๆ ทางเกาหลีใต้ก็มีโครงการโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนักศึกษาชาวจีน คนหนึ่งที่เดินทางมาที่เกาหลีใต้เป็นครั้งแรก และตัดสินใจมาใช้ชีวิตแบบโฮมสเตย์เพื่อสัมผัสวิถีชีวิตของคนอินชอนจริง ๆ ครับ ไปติดตามจากรายงานกันครับ นี่คือการเดินทางมาเกาหลีใต้เป็นครั้งแรกของจิงห่วยเฉียว หรือว่าจอร์จนักศึกษาชาวจีนคนนี้ บอกว่าเขาอยากประหยัดค่าใช้จ่าย จึงเลือกนอนกับครอบครัวชาวเกาหลีใต้แบบโฮมสเตย์ตลอด 10 วันของการมาดูกีฬาเอเชียนเกมส์ So what do you look forward the most to stay with the Korean family? The food or the costume or what do you look forward to?
Maybe I want to talk with them and to know what about their life, their real life, the true life of them, to know how they live in this In this country. Yeah.
การมานอนโฮมสเตย์แบบนี้ต้องจ่ายคืนละ 800 บาทต่อคน ซึ่งถือว่าถูกมาก เมื่อเทียบกับค่าโรงแรมที่สนนราคาขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาท ครอบครัวที่รับดูแลชาวต่างชาติครอบครัวนี้ บอกกับผมว่า รายได้จากการรับแขก 800 บาทนั้นถือว่าน้อยมาก เมื่อเทียบกับรายได้ที่ครอบครัวต้องเสียไป จากการที่ไม่ได้ออกไปทำงาน แต่มิตรภาพที่ได้มานั้นก็คุ้มค่ากัน
我本身参加仁川外交官协会，参加好多奉献活动，所以我一直对这个志愿奉献这方面比较感兴趣，然后也想通过这个 homestay 认识很多朋友，因为我本身还是教中文的，这个性格比较外向，所以说跟我爱人商量以后，说我们也做一些奉献。
Yeah.
So what do you think about everything here?
Oh, it's beyond my imagination. I think it's quite good. It's amazing, I think.
It's better than what you expected. Yeah?
It's beyond my expected, I think.
นอกจากการมานอนแบบค้างคืนแล้ว โครงการโฮมสเตย์ยังเปิดให้ทุกคน ได้แวะมาอยู่กับครอบครัวชาวเกาหลีใต้แบบชั่วคราว สนนราคาอยู่ที่ 300 บาทต่อ 4 ชั่วโมง เพื่อให้แฟนๆกีฬาได้มาสัมผัสวัฒนธรรม และความรู้สึกแบบเกาหลีเกาหลีได้อย่างถึงกึ๋นครับ ผมเพิ่งทราบนะครับว่าจอชเนี่ยเป็นนักศึกษาชาวจีนนะครับ เกิดที่จีนแต่ว่าเรียนภาษาเกาหลีมาหลายปีครับ ส่วนคุณแม่ที่รับหน้าที่เป็นโฮมสเตย์เนี่ยเป็นคนเกาหลีที่รู้ภาษาจีน และที่สำคัญเคยไปสอนภาษาจีนที่กัมพูชาด้วยครับ ส่วนผมเป็นคนไทยที่มีคุณปู่คุณทวดเนี่ยเป็นคนจีน และไปทำข่าวที่กัมพูชาบ่อยๆ นี่คือตัวอย่างนะครับของสโลแกน Diversity Shines Here หรือถ้าแปลเป็นไทยคือความแตกต่างหลากหลาย ได้มาถือกำเนิดที่เอเชียนเกมอินชอนแห่งนี้ครับ